ผลการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ที่ได้เผยแพร่ผ่านช่องทางกรมประชาสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง เอ็น บี ที ผลิตและเผยแพร่ข่าวจำนวน หนึ่งร้อย ข่าว เว็บไซต์ไทยนิวส์จำนวน เก้าสิบสาม ข่าว เพจและสถานีวิทยุสวทชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จำนวน หนึ่งร้อย โพสต์ เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีจำนวน หนึ่งร้อยห้า โพสต์ การเข้าถึงโพสต์กว่า สองแสนห้าหมื่น ครั้งการมีส่วนร่วมกับโพสต์กว่า เก้าหมื่นหกพัน ครั้ง ผู้ติดตามใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด Account โดยมีประเด็นข่าวที่สำคัญและน่าสนใจดังนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนำส่วนราชการและประชาชนร่วมถวายภัตตาหารพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงณวัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่นายอดิเรกอุ่นโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนางสาวคนึงไข่ลือนามวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีโดยมีทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี
นายธวัชชัยศรีทองเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองกษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระปฐมบรมศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้นายอำนาจเจริญศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีวางพุ่มสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชลบุรีจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่โดยเสียสละก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.ชลบุรีและสมาชิกสภาอบจ.ชลบุรีที่หน่วยเลือกตั้งวัดวังหินศรีราชาโดยบรรยากาศการเลือกตั้งมีประชาชนทยอยออกมาเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีถวายโคมประทีปและกล่าวสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาในงานเทศกาลแหกโคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ครั้งที่สิบเอ็ด
มาดูเทศกาลเองกอพนัสนิคมครับก็เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นสืบสานวัฒนธรรมชาวพนัสนิคมพร้อมกับรวมคณะเองกอไทยจีนรวมแล้วเนี่ยแปดคณะที่มาร่วมแสดงโชว์ในงานครั้งนี้ครับโดยการจัดงานครั้งนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากร การพัฒนาเมืองแห่งทุนทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชนเทศบาลเมืองพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสบริเวณสวนลอยฟ้าสวนนงนุชพัทยา โดยที่นี่มีขบวนแห่ขันหมากนำคู่สมรสเก้าคู่นั่งอยู่บนหลังช้างเก้าเชือกค่ะ และนักแสดงสวนนงนุชพัทยากว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะคะมาร่วมขบวนกันความพิเศษของปีนี้ค่ะ มีการจดทะเบียนภายใต้กฎหมายสมรสเท่าเทียมของคู่บ่าวสาว ตามที่รัฐบาลได้ประกาศใช้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ Government All Service Center ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วม เพื่อให้บริการภาครัฐแบบครบวงจรแก่ผู้ประกอบการ ลดขั้นตอนการขอใบอนุญาตต่างๆ รวมถึงอำนวยความสะดวกในการยื่นขอสิทธิประโยชน์ การนำเข้าส่งออกและการดำเนินธุรกิจในพื้นที่ อี อี ซี ค่ะ
จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อรับบริจาคเงินและสิ่งของจากภาครัฐเอกชนและประชาชนนำไปใช้ในการออกร้านมัจฉากาชาดภายในงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในโครงการมอบโฉนดที่ดินนำสุขคลายทุกข์ให้แก่ประชาชนเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินนั้นและในโอกาสวันครบรอบวันสถาปนากรมที่ดินครบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีจึงเร่งดำเนินการมอบโฉนดที่ดินให้กับประชาชนโดยนำโฉนดที่ดินที่ดำเนินการแล้วเสร็จตามระเบียบแจกคืนสู่ประชาชนนะคะ
ด้านนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้เปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บ้านเขาทุ่งนาอำเภอบ้านบึงโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทั้งนี้จังหวัดชลบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมรณรงค์พร้อมกันทุกอำเภอภายใต้แนวคิดหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราเพื่อขอความร่วมมือจากประชาชนงดการเผาทุกชนิด
บริเวณทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังประตูหนึ่ง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามและกวดขันการตรวจสอบควันดำจากท่อไอเสียของรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกบนถนนสายหลักและสายรองในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรี
ที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจจังหวัดชลบุรีนายธนนท์พรพีพาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจเพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน วันแมปอย่างมีประสิทธิภาพ
วัดเตาปูนตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนนท์พรพีพาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานท่ามกลางคณะสงฆ์ข้าราชการพุทธศาสนิกชนและนักเรียนที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะและการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คุณผู้ชมคะที่จังหวัดชลบุรีชาวบ้านค่ะรวมตัวกันเพื่อที่จะคัดค้านนะคะหลังจากที่พบว่ากลุ่มทุนจีนเหิมเกริมกันอย่างหนักค่ะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหลอมพลาสติกในพื้นที่เทศบาลตำบลบ่อกวางทองจังหวัดชลบุรีโดยที่ไม่ได้มีการทำประชาพิจารณ์
ตำรวจจังหวัดชลบุรีนำโดยพันตำรวจเอกชาตรีสุขสิริรองผู้บัญชาการภาคจังหวัดชลบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานบุกตรวจค้นพูลวิลล่าในตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงหลังพบว่าเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งเงินกู้ออนไลน์ชาวจีนจับกุมผู้ต้องหา สิบสอง รายพร้อมของกลางคอมพิวเตอร์ สิบ เครื่องโทรศัพท์มือถือ หกสิบเอ็ด เครื่องหนังสือเดินทางบัตรกดเงินสดและเงินสดจำนวนหนึ่ง